ทุกคนบรรยากาศสาวๆนะ เธอไม่ต้องดูหน้าฉันแล้ว เดี๋ยวฉันจะให้ดูแต่นางงามอย่างเดียวนี่แอบดูลูกสาวทำอะไรอยู่ครูปัญญากำลังเดินเข้าไปนะคะ วันนี้ใครมาส่งครูปัญญาบ้าง
นี่ไงคะแม่โฟกัสมา
นี่วันนี้มาส่งครูปัญญานะคะ เป็นตัวแทนในด้อม <laughs> เป็นตัวแทนในด้อมครูปัญญา
เป็นตัวแทนในด้อมหนูค่ะ
นี่ไงเห็นไหมดูสิดูคือวันนี้เขามีธีมสีแดงใช่ไหม
ใช่ไทยเวียดเจสแดง
อ๋อเออ เข้าใจแล้วต้องสีแดงนี่ไง
ลายช้างไป
อ่ะมานี่ รถเบนซ์สมุทรปราการนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ น้องสกลนครเห็นไหม นะนี่อุ้ยนี่ไงเห็นไหมเป็นนางงามต้องรักเด็กอ่าเล่นกับเด็ก ใช่แล้วก็น้องเชอเอมนะคะ นี่แล้วก็กิปปันกิปปันเห็นไหม กิปปันมี เอฟ ซี มาส่งนี่ไง แล้วก็มีน้องๆหลาย ๆ คนมาเห็นไหม ชุดสีแดงคือจึ้งมากกิปปันใส่สีแดงแล้วคือออร่ามากจริง
พกขนสิงโตมาด้วย
เออเออมีคนมีคนแบบมีอันนี้ใช่ไหมเขาเรียกพอปพอป นี่ไงอ่าทุกคนไปดูสาวๆ ไปดูฝั่งหนูกันไปหาคณาก่อน ขอโทษนะ อันที่ถ่ายรูปอยู่ไหมขอโทษแป๊บนึงได้ไหมขอเดินนิดนึงได้ไหม <laughs> สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะ นี่
อุ้ย
อุ้ยมีคนมาส่งคณาไม่คุยได้คุยได้คุยได้ เป็นนางงามคุยกับทุกคน
เป็นนางงาม ใช่แบบพี่เขารีบมาแล้วก็เอ็นดูเหงื่อโซกเลยรีบวิ่งมากลัวไม่ทัน
อันนี้เป็นเซตสุดท้ายใช่ไหมคณา
เสร็จสุดท้ายแล้วค่ะ
นี่ไงเห็นไหม
ถึงเราจะถึงช้าแต่ก็ถึงนะเชียงใหม่
แล้วคืนนี้มันมีรอบอะไรนะเขามีรอบอะไรสักอย่างนี้แหละ
<laughs> มีพรุ่งนี
เอาพรุ่ง้นี้ใช่ไหม
กาลาดินเนอร์
นี่ไงแล้วเดี๋ยวเราเจอกันสิบสี่
แล้วพรุ่งนี้วันเกิดลูกด้วย
อ้าว Happy Birthday คณาก่อน Happy Birthday Happy Birthday คณาพร้อมกันเร็ว Happy Birthday to you
อุ้ย พรุ่งนี้นะ
Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday คณาค่ะ
ล่วงหน้าเลยเหรอ
เออ ไม่ไม่ก็เดี๋ยวไปลงพรุ่งนี้ได้แกอะไรเออ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
อายุยี่สิบสามแล้วค่ะสามขวบแล้ว
หุยสองสามต้องมา <laughs> นี่ไงเอาไปดูสาวอุ้ยสวัสดีค่ะคุณแม่ สวัสดีค่ะ
ไปค่ะแม่
ได้ได้เอาส่งส่งน้องๆก่อน นี่คุณแม่มาเองเลยอ่ะ คุณแม่มาส่งลูกสาวเองเลยเหรอวันนี้
ส่งลูกสาวเองแล้วก็แอบเล่นกับลูกสาวคนอื่นด้วยค่ะ
<laughs> น้องค่ะ สวัสดีค่ะ
แซ่บไม่ไหว
นี่บิวตาสบิว
โอ้โห เยี่ยวลาดมาก
โอ้ชุดแซ่บมากเลยอ่ะ เดี๋ยวขอดูชุดหน่อยได้ปะ
กระเทย
อุ้ย ตายแล้วเออ
เอ้ยกางเกงในไปอยู่ตรงไหน
นี่นี่นี่
ตลอดไม่ได้
นี่
แม่ไว้ไว้รอดูชุดลงเครื่อง
เอาเปลี่ยนชุดใช่ไหม
เปลี่ยนค่ะ
อันนี้คือขึ้นเครื่องแล้วก็เดี๋ยวลงเครื่องอีกชุดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวรอจะมีแบบน้องพี่ๆทีมสื่อเขาดักรออยู่ฝั่งนู้นก็มี บิวตาเป็นไงบ้างลูก
ก็ดีค่ะแม่หนักดี
ชุดหนักไหมชุดหนักหรอ
ไม่หนักค่ะแม่ อุ้ยแต่ว่า
นี่
สกปรกแล้วนะ
ไม่แล้วหล่อนจะเปลี่ยนไม่แล้วหล่อนขึ้นเครื่องหล่อนจะเปลี่ยนชุดไหม
ยังไม่ได้ไปไหนเลย เปลี่ยนอยู่แล้วค่ะ
เออ ติดตามเลย
เชียงใหม่มันต้องลุกเป็นไฟอยู่แล้ว
ใช่ไหม
อันนี้ว่าโปแล้วเหรอคะ
จริง
เดี๋ยวเจอโปกว่านี้อีก
เอออ่าอ่าอ่าจริงๆตำนานบิวตัสต้องแบบต้องโปต้องยั่วเนาะใช่ไหม
เออ ใช่ แต่ว่าเบาไว้ก่อน ให้พี่กระเทยดีใจไปก่อน
นี
เดี๋ยวรอ่โปอีกจะได้ด่าได้เต็มที่
โอ้เฮ้ยอันนั้นใครอ่ะอันนั้นใครอ่ะ
จ้า
เจสสิก้าสวัสดีค่ะ อุตรด
สิวัสดีค่ะ
ตถ์ นี่วันนี้มีเปลี่ยนชุดอีกไหมลูก
มีเดี๋ยวรอดูได้เลยค่ะ ว่าจะลงเครื่องแบบไหน จะลงแบบว่ากลิ้งลงม้วนหน้าลงแล้วมีเสือรองรับหรือเปล่าอ่า
อ่า เชียงใหม่เตรียมความพร้อมยังไงเชียงใหม่
อุ๊ยเตรียมทุกอย่างค่ะ แล้วก็บอกได้เลยว่ารอบนี้หนูจะมาแบบแซ่บปัวปังมาก เพราะว่าวันที่ประกวดรอบชุดว่ายน้ำสี่สายการันตีของเราจะฟาดสายที่ห้าได้หรือเปล่าต้องรอดูนะคะ
อ่า
อ่า
อ่ะฝากฝากให้แบบว่าแฟนๆเข้าด้อมเราหน่อยเร็วลูก อ่ะบิวตัสเดินเลยค่ะ โอ๊ยแป๊บนึง
ก็สำหรับใครที่ยังดูอยู่นะคะ ผ่านไลฟ์นะคะ ตอนนี้ด้อมก็ยังแบบว่ากรุบกริบน่ารักน่ารักคิมิโนโตะยังไม่ถึงพันนะคะทุกคนก็เข้าด้อมได้ที่หน้า Facebook Jessica Chelin นะคะ มีทาง ไอ จี ด้อม TikTok สามารถเข้าได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะคะ ด้อมนมป่องห้าสาวห้าสาวสุดแซ่บนะคะ ก็คือสุราษฎร์ธานี อุตรดิตถ์สระบุรีนะคะสุเออปทุมธานีแล้วก็แพร่นะคะอ่าสาวแบบว่าสิบสิบสิบเก้ายี่สิบกำลังแบบเอ
โอ้โห แก๊งนี้คือแบบเนาะใช่ไหม
อ พรั่งพรูมากนะคะ ทุกคนก็ฝากแล้วก็ติดตามด้วยนะคะ จะทำทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุด จะถูกใจแม่หรือเปล่าไม่รู้ที่รู้ถูกใจหนูแน่นอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ่ะ ไปดูสาวๆเฮ้ยดูชุดนางสวยมากเลยอ่ะ สวัสดีค่ะ น้องฝน น้องฝนนี่คือแบบเจอแต่ละครั้งคือแบบออร่า
ขอบคุณนะคะ
นี่ไง น้องฝนส่วนสูงเท่าไหร่นะลูก
หนึ่งร้อยแปดสิบสามเซนติเมตรค่ะ
เลิศนี่จะบอกคอนเซ็ปต์ชุดหน่อยคอนเซ็ปต์ชุดจะไปเชียงใหม่
ใช่คอนเซ็ปต์ชุดไปเชียงใหม่แบบแดงนะคะ ผสมกับเวียดเจ็ตแอร์ด้วยเป็นไงคะทุกคน
นี่ไอ้เขาเดินก่อนโอเค
แต่งตัวแบบว่าเบาๆ มาสนามบินค่ะ
แล้วมีชุดเปลี่ยนไหมพอลงเครื่อง
อุ้ยต้องรอดูแล้ว
เอ๊ะอ่ะติดตามนางติดตามนางติดตามนาง
ได้ค่ะ
นี
นี่ค่่ะ
ขอบคุณไปเข้าด้อมน้องฝนกันเยอะๆนะทุกคน นี่ไงดูสาวๆ ดูบรรยากาศสาวๆเฮ้ยไปดูเวงเวงเวงกำลังอันนี้อยู่วาเนซ่า ดูน้องเวงวันนี้มาส่งน้องเวงนี่ไงวันนี้เป็นสาวเหนือเป็นสาวเหนือ วันนี้เป็นสาวเหนือ นี่ ยังไงบ้างเตรียมตัวยังไงบ้างไปไปเชียงใหม่
ก็วันนี้เปลี่ยนชุดมาสามชุดแล้วนะคะทุกคนจนกว่าจะเจอชุดที่ดีที่สุดนะคะ
เอาเหรอ ไม่เดี๋ยวพอลงเครื่องอีกชุดหนึ่ง
มีอีกชุดนึงค่ะชุดที่สี่นะคะ
อุ๊ยแต่วันนี้เป็นแบบคอนเซ็ปต์สาวเหนือเห็นไหมดูนางเนี่ยเออ
สาวเหนือนะคะแบบว่ามีความ modern ประยุกต์เข้ามานะคะ
ต้องอู้เหนือกระเจ้า
เออไหนก็เจ้า
<laughs> อ่ะเป็นไรกับน้องวาเนซ่านะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อุ้ยสวยมากวันนี้วาเนซ่าสวยมากเลยอ่ะเออ
ขอบคุณค่ะแต่หน้าเองนะคะ
นี่ ใช่โบกัสค่ะ <laughs> ไม่วันนี้หนูมาส่งหนูมาส่งคุณแม่
ไม่ได้มาประกวดนะคะอย่าเข้าใจผิด
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวต้องให้เขาแบบนี้ก่อนเอาเวเนซ่าเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
นี่ไงคนสวยของเรา
ไปที่เชียงใหม่ไหมคะ
ไปไปเดี๋ยวเจอกัน
อ๋อเจอกันเลยค่ะ
สิบสี่เจอกันนะ
ได้เลยค่ะสิบสี่เจอกันนะคะ
คุณแม่ไปเชียงใหม่วันไหน
ห้าค่ะ เจอกันเลย
เจอกันเลย
อ่ะเจอเลยคุณแม่
ปาร์ตี้ปะล่ะ
ได้เลยคุณแม่
ปาเต้
ได้เลยไม่เคย
ทีมสื่อพร้อมมาก
พร้อมชนกันเลยดีกว่า
นี่อ่ะขอบคุณนะคะน้องเว
ขอบคุณนะค
ง
บอกว่าพี่ดีมาบอกเว้งงามงามขนาดจ้า
ะ
พี่ดีตามไปนี่เดี๋ยวไปดูสาวๆกันนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ต้องลากันแล้วเพราะว่าเราจะส่งสาวๆไปเชียงใหม่ นี่นี่น้อง เขากำลังแบบเขาเรียกอะไรนะ ทุกคนเขากำลังน้องอุบลสวัสดีค่ะ วันนี้เราเธอไม่ใส่สีแดง
ก็ใส่สีดำมาเบาๆเพราะว่าปากก็แดงแล้วอ่า
อ่า
เบาๆค่ะแม่เชียงเชียงใหม่ฝุ่นเยอะก็แบบว่า
เตรียมแมสอะไรพร้อม
แมสพร้อมน้ำเกลือพร้อมค่ะตามที่แม่แม่บอกเลยตามที่เออยาหยอดตาฉ่ำ
น้ำเกลือพร้อม อ่า อ่านะคะแล้วแบบเราจะเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรแฟนๆเชียงใหม่ไหม
ฉ่ำเลย ก็อันนี้ก็ต้องรอดูกันที่งานนะคะใช่เพราะว่า
เดี๋ยวเรารอดูเนาะเพราะมันจะมีรอบชาติพันธุ์เชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะแม่มีรอบเออครีเอทีฟล้านนาก็คือรอบชาติพันธุ์เราเราดูเลยนะคะ
อ่ะรอดูเลยฝากทุกคนไปเข้าด้อมอุบลราชธาน
ค่ะ ก็ฝากเข้าด้อมด้วยนะคะ
ี
แล้วก็แปะแปะแปะแพรวแปะด้อมไปที่ ไอ จี ค่ะ P R A E W P R O U D underscore ศูนย์หนึ่งนะคะ p r a w underscore ศูนย์หนึ่งฝากด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะเฮ้ยจริงๆตรงนี้เราไม่สามารถเดินเข้ามาได้เนาะฉันฉันแล้วฉันเดินเข้ามาดูสิแอบแล้วฉันต้องเดินออกเลยนะเจอกันนะสาวๆเจอกันนะเจอกันนะคะเอลซ่าเจอกันนะ นี่ทุกคนขาหนองคายเจอกันลูกเจอกัน เดี๋ยวเราต้องหลบก่อนจริงๆฉันไม่สามารถเดินเข้ามาตรงนี้ได้เนาะ แล้วฉันก็แบบเดินเข้ามาเนาะ <laughs> เจอกันนะลูก นี่ไงครูปัญญา อ๋อจริงๆเซตนี้ไม่กี่คนเองหรอใช่ไหม เอาสิ่งรีบุรีเราไปเร็วไปเร็วกิ๊บปั้นไปเร็ว อ่ะเร็วค่ะนี่ไงความลูกสาวความลูกสาวเจอกันนะ นี่ นี่ค่ะ นี่น้องลำปางเห็นไหม ยูยี่สวยมากอุ้ย ดูดิดูดิเห็นไหม เอออ่ะอันนี้อ่ะ อ่ะดูดูเห็นไหม เออดูครับ นี่อ่ะดูสาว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  เป็นบรรยากาศที่แบบน่ารักมากน่ารักมากๆแล้วคุณแม่เห็นคุณแม่ปัญญาไปหาที่โรงแรมด้วยถูกปะ
ใช่ค่ะไปหา
คือคุณแม่มาอยู่กรุงเทพเลยเหรอ
คุณแม่อยู่กรุงเทพอยู่แล้วค่ะก็เลยมาหาใช
อ๋อคุณแม่เป็นครูอยู่ที่กรุงเทพ
่ อ๋อแม่แม่จริงหนูเหรอ
ใช่
ไม่แม่หนูอะมาหาเฉยๆวันที่มาส่งเข้ากองมาส่งเฉยๆแต่ว่าคุณแม่คนอื่นคือคุณแม่ในด้อมมาหา
อ๋อ เอาคุณแม่เดินมาหานี่ไงเห็นไหม
อืม แต่วันนี้ก็คือเช้าเกินไม่มีใครมา
<laughs> นี่ไงอ่ะเดี๋ยวมาส่งนะแล้วเดี๋ยวเราจะปิดไลฟ์แล้วก็เดี๋ยวเราจะต้องไปรีบอัพโหลดแล้วนะคะทุกคนค่ะเชียร์ใครรักใครก็ไปเข้าด้อมน้องกันเยอะๆนะคะ ดูยูยี่สิเห็นไหมยังไงบ้างลูก สวยมา
สวัสดีค่ะ เป็นไงวันนี้วันวันนี้ลุคแบบสนามบินสวยไหมคะ
ก ใช่ใช่แล้วก็
ถูกใจแม่แม่ไหม
แล้วก็เดี๋ยวพอลงลงไปต้องเปลี่ยนชุดอีกไหม
ก็จะเป็น feel แบบสบายๆแล้ว ก็จะเป็นแบบชุดแบบสบายๆ ทุกคนอาจจะแบบว่า เอ๊ะ ใช่คนเดียวกันหรือเปล่า อันจะเป็นอย่างนี้ก็ได
แล้วใน้รอบเชียงใหม่เราจะไปเตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
รอบเชียงใหม่ก็คือมีอะไรเซอร์ไพรส์แบบแฟนๆทุกคนแฟนๆนางงามทุกคนแน่นอน เพราะว่าเราไปเราจะไปบอลไม่ได้ เรากราฟเราต้องขึ้นทุกรอบที่เราได้แบบ on stage นะคะทุกคน ทุกครั้งที่ได้ที่ได้เหยียบเวทีการประกวดหนูจะทำให้กราฟหนูขึ้นทุกรอบ
นี่ นี่ไง เอาให้สุด
ทุกคนจะได้จำได้ว่าคนนี้คือใครจำให้ได้ไม่ไม่ให้รู้แค่ว่าแบบเฮ้ยยูยี่ก็ก็ให้ยูยี่ลำปาง จะให้รู้เลยว่า เนี่ยยูยี่ใช่
มันต้องมีอะไรใช่ไหมเออ
มันต้องมีอะไรค่ะทุกรอบแน่ๆหนูบอกเลยว่าใครพลาดเราพร้อมเสียบได้แน่นอนเราไม่เราไม่เคยมานั่งกลัว
เออ
เราไม่เคยกดดันตัวเองอยู่แล้ว หนูรู้สึกว่าการประกวดของหนูในครั้งนี้เป็นสิ่งที่หนูจะทำให้เต็มที่ที่สุด แล้วก็ เรามาเพื่อที่จะชนะตัวเองและชนะแบบ หนูหนูไม่รู้อ่ะหนูหนูรู้แค่ว่าหนูจะมีความมั่นหน้าไว้ก่อนเลยอย่างแรก
อ่ะ
<laughs> หนูจะมั่นหน้าไว้ก่อนเลย
อ่ะทีนี้รักยูยี่ต้องไปเข้าด้อมนางเนาะ
ใช่อย่าลืมนะคะ แม่ขอป้ายหน่อยค่ะ อุ้ย
อ่านี่ไงนี่ไงป้ายป้ายมาป้ายยูยี่ป้ายด้อมป้ายด้อม
ไอ้นั่นอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ไอ้ไอ้เนี่ยสแกนสแกนสแกนเร็ว
ไม่แล้วเราสามารถแบบเราโชว์อย่างนี้แล้วก็แบบคนเห็นคลิปนี้แล้วก็ capture แล้วก็เข้าด้อมได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ เรามีแล้วเรามีแล้ว
นี่อ่านี่เห็นไหมนี่นี่นี่
นี่ ชาวเชียงใหม่หนูเตรียมการ์ดไปให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใครสำหรับใครที่มารออยู่ที่แบบ
ชาวเชียงใหม่
airport นะคะ สามารถแบบ
นี่อ่ะ
นี่จะมีอย่างนี้ จะได้รูปยุยี่พร้อมลายเซ็น
อ่ะ ค่ะ
แบบนี้เลยแล้วก็สแกนเข้าด้อมได้เลยนะคะ
นี่อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนิ่งๆไว้แป๊บนึง อ่ะไปเข้าด้อมน้องกันเดี๋ยวเราพี่โบกัสไปให้อีกรอบหนึ่งเดี๋ยวพี่โบกัสไปให้อีกรอบหนึ่งนี่ไงแองจี้สวัสดีค่ะขอบคุณนะยุ้ย
ได้เลย ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ
นี่น้องแองจี้สุราษฎร์เป็นยังไงบ้างลูกโอ้โหวันนี้สีชมพูแล้วคือตัดสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงความพร้อมเป็นไง
อ่ะพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ แล้วตื่นเต้นมากที่ได้ไปเชียงใหม่อีกแล้ว ไม่ได้ไปหลายเดือนแล้วค่ะ
เมื่อกี้ก็บอกเลยนะแกงห้าสาวใช่ไหมมีแกงห้าสาวของเราใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีสุราษฎร์ม
สีระบุร
สระบุรีี อะไรนะ
อ่าแพร่
เออ
ปทุมธานี
ค่ะ เป็นยังไงบ้าง
อืมก็ดีใจมากที่ได้ไปเชียงใหม่กับเพื่อนๆ เราจะได้เล่นสงกรานต์แล้วค่ะ
ไม่แล้วตอนนี้คือแบบเตรียมแมสน้ำเกลืออะไรพร้อมเลย
พร้อมพร้อมมากค่ะ เพราะเพิ่งเพิ่งหายไม่สบายก็เลยแบบต้องพร้อมกว่าคนอื่นอีกค่ะ
วิตามินต้องเข้านะ
ใช่ค่ะ หนูมีแบบเต็มเลย คุณแม่ซื้อมาให้แฟนคลับซื้อมาให้อ่าพี่เลี้ยงกองซื้อมาให้ ทุกคนซื้อมาให้ค่ะ
อ่ะเป็นกำลังใจให้กับน้องหน่อย
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ติดตามแล้วเข้าด้อมหนูด้วยนะคะ
นี
ขอบคุณค่ะ
่ เดี๋ยวเราเจอกันสิบสี่นะ
ค่ะเจอกันค่ะ
ที่เชียงใหม่เอ อต้องไปอู้ภาษาเหนือปะ
สวัสดีเจ้า
เออ
ได้แค่นั้นค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะนี่ไง
ขอบคุณค่ะ
วันนี้มาส่งน้องๆมาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆนะคะ นี่ เรามาดูสาวๆนะคะ แล้ววาเนซ่าคือสะกดฉันเลยอ่ะแม่
จริงเหรอ
จริงนางสวยเนาะดูดิ
นางสวยฝากลูกสาวด้วยนะคะวันนี้สวยไหมคะ
จริงสวยจริง เดี๋ยวเดี๋ยวพอลงเครื่องนะ ต้องมีแบบทีมสื่อเราอยู่ฝั่งนั้นว่านางจะใส่ชุดอะไรอีกถูกไหม
อ่ารอลุ้นว่าลงเครื่องชุดอะไร
ใช่ไหม
ปังไหมลงเครื่องปังไหมปังแน่นอน
จริง
เอ
<laughs>
อ มี
เออ แล้วก็สระบุรีเห็นไหมนี่ไงอ่ะทุกคนเดี๋ยวเราส่งสาวๆเสร็จแล้ว
อันนี้เหมือนชาวดอยหนึ่ง
นี่อ่ะดูชุดดูชุด
กับแบรนด์นาตานะคะ สปอนเซอร์ของเรานะจ๊ะ มาตาก็สปอนเซอร์สิบชุดไปเลยสิคะ
นี่คุณแม่จัดเต็มให้ลูกสาวทุกรอบ
จัดเต็มไม่มีเบานะคะ ซื้อใหม่ทุกห้านาทีนะคะเฉพาะชุดลูกสาว
นี่พีดีสระบุรีนะฮะเป็นยังไงบ้างแม่จัดเต็มกับน้องยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะ ก็ชุดก็เท่าไหร่เท่ากัน ไม่ชอบอันไหนก็เอาออกซื้อใหม่ ไม่ต้องซีเรียสอย่างเงี้ยเออแล้วก็คือฟินก็อยากให้น้องสบายใจที่สุดนะคะ
ค่ะ เออ อย่างไรนะ ค่ะ
คือเว้งอยากได้แบบไหน อยากให้ตัวเองเป็นแบบไหน สบายใจจะใส่ชุดไหนก็จะให้น้องสบายใจใส่ชุดนั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆ พอเหมือนน้องเนี่ยได้ชายออกมาในแต่ละรอบอย่างเราเนี่ยวันนั้นที่ว่ามีการโพสต์บอกว่าเฮ้ยมันเกินคาดใช่ไหมในสิ่งที่น้องทำอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ คือเหมือนกับว่าพอบอสพูดคืนนั้นปุ๊บวันต่อมาน้องก็ปรับตัวเองเลย
จ้ะ
ก็คุยกันน้องก็เข้าใจแล้วก็พร้อมทำแต่จริงๆเว้งเป็นคนเรียบร้อยมาก
ค่ะ ค่ะ
ชุดที่จะหยิบเสมอก็คือชุดที่ปิดหมดทุกอย่างฟินก็จะคอยเตือนลูกแรงอีกลูก
ค่ะ
อย่างวันนี้บอกว่าไม่ต้องใส่เกาะอกนะ
เออเออเออ
นางก็จะต้องใส่
ต้องใส่
ไม่ได
อ๋อเหร้อ
คือนางเป็นคนเรียบร้อย
เออปกติแบบจะไม่ค่อยใส่จะเขินใช่ไหม
ใช่คำหยาบที่นางเคยพูดมากที่สุดคือไร้สาระ
<laughs> เหรอแม่
นี่คือคำหยาบหยาบมากที่เว้งเคยพูดมาทั้งหมดตั้งแต่อยู่กันมาเจ็ดเดือนนะคะ
อย่างแม่กับน้องเวงเนี่ยมีการปรับจูนอย่างไร
จะมี
เพราะว่าในเรื่องการประกวดมันต้องคุยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็จูนกันเยอะเพราะว่าอันเรื่องนี้แหละเรื่องของความเรียบร้อยของน้องที่เราจะต้องพยายามสะกิดตลอดแล้วก็จี้ตลอดลูกเอาอีกแซบเพราะว่าลูกมาแกรนนะ
ค่ะ
ขอเอิร์กอาร์กหน่อยลูกแต่บาง
เหมือนเพิ่ม energy ใช่ไหม
ใช่ใช่แต่ว่าพอสะกิดทีก็สะดุ้งมาทีก็โอเคอย่างเงี้ย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นี่ไง
หนูเป็นคนที่ถามว่าแต่งตัวเซ็กซี่ได้ไหมจะเซ็กซี่ประมาณหนึ่งได้ค่ะจะเป็นคนที่โอเคปิดอย่างเงี้ยได้
อืม
ชุดว่ายน้ำได้แต่ถ้าบางสิ่งที่มันแบบว่าโชว์แบบโอ้โหอย่างเงี้ยหนูจะเขินค่ะ
คือแต่ชีวิตจริงคือไม่ไม่เซ็กซี่เลย
ไม่ค่ะชีวิตจริง
ไม่เลย
ชีวิตจริงบอยมากค่ะ
<laughs>
ชีวิตจริงคือแบบว่ากางเกงยีนกักยีนตลอดเวลาเสื้อแจ็คเก็ตยีนอย่างเงี้ย
ตลอดเวลาค่ะก็คือหนึ่งอาทิตย์เสื้อเสื้อยืดสองสามตัวหนึ่งอาทิตย์นะคะ
ไม่แต่งหน้าไม่ทำผม อ่ะถอยถอยมาอ่ะถอยกันนิดนึงค่ะอ่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ถือ
นานๆที่เปลี่ยนนะคะ
วันนี้ก็ได้แต่จริงๆว่าช่วงนี้เห็นไหมนางสะกดจิตคนดูม
ขอบคุณ
อืม
าก
ค่ะ
เป็นไง
ก็ผอมลงเยอะนะคะทุกคนผอมลง
สวย
เออ
ทำไมไม่ได้นอนค่ะ
<laughs>
กินน้อยนะคะก็จะไปกินเกาเรียกแล้วโอเคไปไปไปค่ะ
นี่ไงเอาไปเข้าด้อมนางกันเยอะๆนะคะ
เออ ฝากด้อมเวงด้วยนะจ๊ะอ่ะอ่ะฝากด้อมฝาก
แป๊บนะฝากด้อมหน่อยนะคะแป๊บนะคะ
นี่นี่สระบุรีเขามานะเห็นไหมทุกคน
ด้อม
รู้สึกคนเข้าด้อมเยอะขึ้นนะคะเราจะทำอย่างนี้
ค่ะ เออจริงจริงอ่ะเดี๋ยวเราแปะให้อีกรอบนึงเดี๋ยวเราแปะให้
อ่าอัน
นี่นะคะทุกคน
นี่นี่โชว์ตรงนี้
นี้นี่นี่
ฝากหน่อยนะ
เ
อุ้ยอ่ะอย่างนี้
คะ
อ
แล้วทุกคนก็
แคปไป
ฝากเลย
สแน็คแคปหน้าจอใช่ไหมครับเสร็จแล้ว
เลย
แคปเลย
ก็เข้าด้อมเลย
เข้าหนังนะคะทุกคน
เข้าด้อมได้เลยนี่ไงไปพูดคุยกันนะคะ
รับประกันว่าจะไม่ทำให้ผิดหวังฝากช่องแปดด้วยนะค
รับประกัน
แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่เชียงใหม่
ะ
ช่องแปด
ชายเมียงเชียงใหม่ปาร์ตี้เลยปาร์ตี้เลย
รับรองต้องปัง ได้เลยแม
รอ่เลย
ฝากฝากถึงช่องแปดนะคะ ถ้าต้องการดาราหน้าใหม่เรียกหนูได้นะคะ
อ้าวแรงมากค่ะงานหนึ่ง
นะคะช่อง
ขอบคุณ
เอ่อ
แปด
นะค
ขอบคุณค่
ต้องการนางเอกห
ะ
ะ
น้าใหม่เรียกได้นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะนางร้ายก็ได้ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเราต้องส่งน้องๆไปเชียงใหม่แล้วแหละ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็เราก็จะต้องแบบไปต่อ
ขอถ่ายรูปได้เลย
นี่ไง bye bye นะคะคณา bye bye นะ เจอกันเชียงใหม่นะลูก
เจอกันเชียงใหม่นะคะ
ปิดไลฟ์แล้วปิดไลฟ์แล้ว จุ๊บจุ๊บ
ฝากติดตามคณะด้วยนะ
นี่
ต้องเยอะ
สาวน้อยของเราเห็นตั้งแต่แบบนู้นเลยเห็นไหม
ๆแล้วแม่เห็นการพัฒนาเป็นไงบ้างคะรีวิวรีวิวหน่อยรีวิว
ใช่เลิศ สวยสวย
แล้วแบบมีอะไรต้องปรับอีกไหม
แล้วมั่นใจแล้วก็เขาเรียกว่า performance ดีขึ้น เห็นไหม แต่จริงๆชอบลุคที่ชอบที่สุดคือลุคไหนรู้ไหมคณาชุดที่ใส่ชุดสีเหลืองมันเข้ากับฉันชอบมาก
โอ้เหรอคนหลายคนไม่ค่อยชอบ
เธอเป็นไฮโซท่านหนึ่งที่แบบฉันแบบโอ้มันแบบ
มันต้องเปลี่ยนแก้เกมไงแก้เกม
ลุคคุณหนูอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกที่วางแผนไม่ใช่อันนี้แล้วพอมันเป็นแบบนั้นก็รู้สึกเอ้ยก็ชอบดีอีกแบบนึง
ฉันชอบนะ มันดูแพงเออ
มันดูน่ารักแล้วเพราะว่าเครื่องประดับเราก็งาช้างทั้งนั้นเลย
ใช
อันนี้ก็เครื่องประดับงาช้างเห็นไหม
่ อ่านี่ไงเห็นไหมยังก็คงความเป็นสุรินทร์ให้เราได้เห็นเนาะ
แล้วคือแบบคือเครื่องเครื่องอันนี้ก็เป็นเครื่องเงินจากสุรินทร์ด้วยเป็นเครื่องเงินจริงๆทำจริงทำเงินใช่
อืม หรอหนักไหม
ใช่เพราะว่าไม่แม่ลองจับดู
นี่นี่เอาทุกคนอ่าดูน้ำหนักเห็นไหมเห็นไหมมันก็ยังคงความเป็นสุรินทร์ให้เราได้เห็นนะ
แล้วเราชุดลงเครื่องด้วยเลย
อ่ะเดี๋ยวรอดูแล้วเดี๋ยวไปก๊อปเอาในเพจ <laughs> ขอบคุณค่ะนาบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายนะคะแม่เดินทางกลับบ้านดีๆนะ
จ้านี่ไงดูสาวๆบ๊ายบายเดี๋ยวเราส่งส่งอีกสองสาวแล้วเราก็บุ๊บบ๊ายบายอะไรอย่างนี้แล้ว นี่เขากำลังจะทำนี่ไงเห็นไหมอุ้ย นี่ทุกคนกำลังถ่ายรูปอยู่ บ๊ายบายกับสองสาวเดี๋ยวเราจะลาปิดท้ายคลิปกันแล้ว แม่แอนนาไปไหม
แม่ไปค่ะเดี๋ยวแม่บินพรุ่งนี้ค่ะ เจอแม่ได้เลยนะคะ ที่เชียงใหม่ค่ะ
เดี๋ยวแม่ไปงานกาลาพอดี
ใช่ไหมสแน็คปิดคลิปแล้วขอท่อนเดียวได้ไหมแบบฝากแฟนๆนี่ท่อนเดียวให้สแน็คหน่อย
หนึ่งท่อนนะคะ ฝากเจอกันกับพวกเราที่เชียงใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะเอา
โอ้ ปากแดงโอ้ไม่แดงเลยวันนี้ ปากแดงแดงจะไว้ใจได้กา แก้มขาวขาวๆจะไว้ใจได้กา เจอกันกับพวกเราที่เชียงใหม่นะคะ
ขอบคุณสแน็คมากๆ I love you I love you ยูยี่นี่ไงบ๊ายบายกันทุกคน
ร้องเพลงโชว์ไปหนึ่งเพลง
ฮะ
ปิดคลิปอีกนะ
ปิดคลิป
อ่ะเดี๋ยวหนึ่งเพลงปิดคลิป
แป๊บนึงนะ
เร็วๆเขาบอก
หนูคิดเพลงไม่ออก
ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่เร็วๆสาวเชียงใหม่
ข้าเจ้าเป็นสาวเชียงใหม่ ถึงบ่เต้าใดก็จะเป็นสาวแล้วปะ
อ่ะไป
พอละพอละพอละบ๊ายบายนะคะเจอกันที่เชียงใหม
บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวเราไปเจอเชียงใหม่นะคะ
่
สวัสดี
ได้ค่ะบ๊ายบาย